โรงเรียนบ้านนาอ่างเลิศวิไล เราตั้งใจสอนให้
โรงเรียนบ้านนาอ่าง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบสอง หมู่ที่ ห้า บ้านนาอ่าง ตำบลโพหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ มีเนื้อที่ หกสิบ ไร่ สอง งาน เก้าสิบ ตารางวา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมพเนตรฝ่ายพงษา รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายอนุพงษ์นาสมพงษ์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน มีการจัดการศึกษามุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน วิชชาจารณสัมปันโน หมายถึงผู้ที่สมบูรณ์ด้วยปัญญา และมีความประพฤติที่ดี คติพจน์ของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี สีประจำโรงเรียน สีแดงขาว สีแดง หมายถึงปัญญาอันแรงกล้า สีขาว หมายถึง มีคุณธรรม อักษรย่อของโรงเรียน บ น อ ตราโรงเรียน รัศมี หมายถึง คุณธรรมทางปัญญาอันเกิดจากการเรียนรู้ เทียนไข หมายถึง ผู้นำทางปัญญา คือครู อาจารย์ หรือผู้ชี้นำความรู้ ดอกบัว หมายถึง คุณงามความดี คุณธรรม จริยธรรม หนังสือ หมายถึง การเล่าเรียนศึกษาหาความรู้ อักษรนอหนู กับอักษรออ่าง หมายถึง โรงเรียนบ้านนาอ่าง ภูเขา หมายถึง ภูลังกา ภูเขาที่อยู่ติดกับบ้านนาอ่าง พญานาค หมายถึง ปู่อือลือ กับย่าแก้วกัลยา สีแดงขาว หมายถึง สีประจำโรงเรียน สีเขียว หมายถึง ความร่มรื่น สดใส คติธรรม วิชาจารณสัมปันโน หมายถึง ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยปัญญา และมีความประพฤติที่ดี ความหมายโดยรวมของตราสัญลักษณ์ หมายถึง การจัดการศึกษาที่ดีจะต้องอาศัยการมีผู้นำทางปัญญาที่ดี มีความรู้ มีคุณธรรม มีความมุ่งมั่นในการทำงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ ควบคู่กับคุณธรรม วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนบ้านนาอ่าง มีการจัดการศึกษามุ่งเน้นผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ ก้าวทันเทคโนโลยี ดำรงชีวีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่การมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนบ้านนาอ่าง ได้ดำเนินงานตามกรอบมาตรฐานการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนาอ่างจึงมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านนาอ่าง ได้คิดและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างแนวทางในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพให้กับผู้เรียน คือ นาอ่างสมาร์ทโมเดล มีผลการดำเนินงานทั้งสี่ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านบริหารวิชาการ โรงเรียนบ้านนาอ่าง ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ตามรูปแบบ นาอ่างสมาร์ทโมเดล โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมแข่งขันทางด้านวิชาการ ส่งเสริมและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้เกิดทักษะการเรียนรู้ สู่การประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามนโยบายการจัดการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ผลการเข้าร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากลชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองลำดับที่สาม สอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่สี่ สาม กิจกรรมแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่สี่ สี่ กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎี หรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ห้า ห้า กิจกรรมท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ห้า หก กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ หก เจ็ด กิจกรรมแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ แปด แปด กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากลหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ เก้า เก้า กิจกรรมแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุงหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ สิบ สิบ กิจกรรมคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ สิบสอง สิบเอ็ด กิจกรรมท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ สิบสี่ สิบสอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ สิบแปด สอง ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านนาอ่างมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆ จนสามารถสร้างความเชื่อมั่น มีการดำเนินการระดมทรัพยากรและการลงทุนจากภาครัฐและเอกชนเพื่อการศึกษา ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อกำหนดการใช้จ่ายเงินตามที่ได้รับการจัดสรร สามารถตรวจสอบติดตาม และรายงานผลการใช้งบประมาณทุกครั้งเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้ปรับปรุงห้องเรียน โดยการทาสีห้องเรียน อาคารเรียน และได้ต่อเติมหลังคาที่ล้างจานสำหรับนักเรียน สาม ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านนาอ่าง ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และได้จัดตั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยทำงานร่วมกันเป็นทีม การเรียนรู้ที่มีครูเป็นผู้นำ ร่วมกับผู้บริหารเป็นผู้ดูแลสนับสนุน สู่การเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพ ส่งผลให้ครูเปลี่ยนบทบาทจากการสอนเป็นโค้ช เปลี่ยนจากครูผู้สอนเป็นครูผู้ฝึกจัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียน ส่งผลให้ครูผู้บริหารได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง นายอนุพงษ์นาสมพงษ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดนวัตกรรมทางการศึกษา ระดับจังหวัด ตามโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และชนะเลิศ การประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์ ชมรมคณิตศาสตร์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ สอง ว่าที่ร้อยตรีทัชชัยวงศ์คำจันทร์ ตำแหน่งครู ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษา และได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น ครุชน คนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สี่ ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านนาอ่าง ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลให้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง ดี มีคุณธรรม ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเนื่องในวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมกีฬากลุ่มบึงโขงหลง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมอบรมเยาวชนสมาร์ทฮีโร่เพื่อลดอบายมุขในชุมชน กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ตลอดระยะเวลาในการทุ่มเทบ่มเพาะดูแลต้นกล้า เพื่อสร้างดอกออกผลทางปัญญาให้กับสังคมเรื่อยมา เมล็ดพืชแห่งความรัก ถูกหว่านลงธรณีแห่งหัวใจ ย่อมแตกต้นใบเป็นความปรารถนาดี ปลีกดอกออกผลเป็นความงดงามของสังคมได้ โรงเรียนบ้านนาอ่างยังคงมีปณิธานอย่างตั้งมั่นว่า เราจะมุ่งพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สู่คุณภาพของสถานศึกษาที่ยั่งยืน เพื่อสร้างคุณและประโยชน์ต่อผู้เรียนและสังคม สืบไป